แฟนๆวอนสังคมหยุดคุกคามทางเพศควอนอึนบี กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในหมู่แฟนคลับและสาธารณชนสำหรับนักร้องสาวมากความสามารถอย่างควอนอึนบี ควอนยุนไบ ที่มักตกเป็นเป้าของการคุกคามทางเพศจากการแต่งกายของเธอ แม้โดยรวมแล้วจะไม่มีใครโต้แย้งว่าอึนบีมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะสวมใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้ที่เธอรู้สึกสบายใจ และเป็นหน้าที่ของผู้ชมที่จะต้องให้เกียรติเธอในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง แต่ความเป็นจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เพราะไอดอลสาวผู้นี้ยังคงต้องเผชิญกับการคุกคามอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่แฟนๆต้องการอย่างแท้จริงคือการที่อึนบีสามารถเลือกและตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองได้ โดยไม่ถูกทำให้อับอายเพียงเพราะรูปร่างหรือสรีระของเธอการแสดงออกทางแฟชั่น ควรเป็นอิสระส่วนบุคคลไม่ใช่สิ่งที่นำมาใช้เป็นข้ออ้างในการคุกคามหรือวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ ประเด็นนี้ตอกย้ำให้เห็นถึงปัญหาการคุกคามทางเพศที่ยังคงเกิดขึ้นในสังคมแม้ในยุคที่ผู้คนควรมีความเข้าใจและเคารพสิทธิส่วนบุคคลมากยิ่งขึ้นหวังว่าเสียงจากแฟนๆจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงและทำให้ควอนอึนบีรวมถึงศิลปินคนอื่นๆได้รับการปฏิบัติอย่างเหมาะสมและปราศจากการตัดสินในอนาคต